สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะคะตอนนี้เรามาซื้อ อันนี้นะคะร้านนี้กับข้าวเยอะมากเลยนะคะเราจะมาซื้อผงพะโล้ได้แล้วนะคะนี่ผงพะโล้นี่ตอนนี้เราก็จะกลับนาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ ถึงหมู่บ้านแล้วนะ ไปนะคะตอนนี้เราก็ได้เครื่องพะโล้ เรียบร้อยแล้วนะคะปอกไข่ไว้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะไปเคี่ยวพะโล้กันนะคะไอซี เดินทางกลับจำปาดงนาลงนะคะ ก็ตอนนี้ มารถไฟฟ้าคู่ใจนะคะของย่าชิเนาะ ย่าชิไม่อยู่รถไฟฟ้า ขี่รถไฟฟ้าย่าชิมาตลาดนะคะ ยืมแกตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าจะมาซื้อไข่นะ อ่าเนี่ยนะ ชีวิตนี่นะคะ ป้าที่บ้านเคยซื้อไว้ในตู้เย็นนะคะก็ออกมาหา เอ้าไม่มีนะคะบางทีแบบ ป้าที่บ้านลื้อเนาะซื้อค้างใส่ตู้เย็นไว้นานๆมันก็หมดอายุได้นะไอ้ทีเนาะป้าที่บ้านก็เลยเก็บทิ้งหมดนะคะทีเวลาเราจะเอามาต้มเราก็ไปค้นหาเมื่อคืนนี้ มันไม่มีเลยนะคะก็ต้องได้ออกมาซื้อ นะคะไอ้ที นี่นะคะบรรยากาศดีดีนะคะที ใครที่ อ่า นานๆได้ขี่รถมาตอนเช้าๆอากาศดีนะเนาะ อากาศดีมากเลย แต่เราหยุดก่อนนะ ทางนี้ก็ไปวัดดอนสวรรค์นะคะพี่ นี่เราเข้าบ้านแล้วนะคะเราเดินทางเข้า เส้นไปนาแล้วนะคะจริงเนาะ ไปเนาะ อากาศดีๆอากาศไม่ร้อนนะคะตีตอนนี้เราก็ได้ อ่าผงพะโล้แล้วนะคะแล้วเราก็ ไปทำกับข้าวต่อนะคะปอกไข่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะอืม อ่า อากาศดีนะคะสิ เจอยายคนนี้ทำอะไร นะคะที่ ยายคนนี้เป็นอะไร ติงติง ยายมาทำอะไรเนี่ย <laughs> นี่ไงมาแล้วนี่ไง ยาย เออนี่ไง โอ้ยายมารอหลวงปู่ นี่นะ นี่ บิณฑบาตออกทางลัดโอ้ ตรงนี้น้ำเป็นอะไรโอ้ท่อประปาแตกเนาะ นี่นะคะ ตรงหน้า ใส่จะเป็นรถลุงนะคะนี่นะ ใช่หรือเปล่า รถลุงหรือเปล่าเนาะนะคะสิ ใช่ไหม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  ไม่ใช่นะ เป็นรถประจำทางนะ อ่านี่นะคะ ระยะ ทางก็อ่า ไกลก็ไม่ใช่นะใกล้ก็ไม่ใช่นะก็พอประมาณเนาะ นี่แหละระยะทางของเรา ก่อนนี้ป้าที่บ้านก็อยู่อ่าจำปาดง ก็ ไม่ใช่จำปาดงกุดเรือคำ ป้าท้ายบ้านก็ เช้ามาเย็นกลับเช้ามาเย็นกลับจนจนแบบอ่าขี่รถจนแบบว่า ทางกับพัก อยู่ตรงไหนจะรู้หมดแต่ตอนนี้เขาทำทางใหม่แล้วเนาะ ทางก็ดีกว่าเก่าเยอะเลยนะสิสมัยก่อนนี่โอ้โหหน้าฝนลำบากมากเลยนะขี่รถมาตอนนี้โอ้ นะ ความ ถนนหนทางไฟก็เปิดตลอดทางเนาะก็ไปถึงตรง ตรงนี้นะคะแล้วก็ไปอีกนิดเดียวก็ไม่มีไฟก็เป็นธรรมดาเนาะเราเดินเลยเลยขึ้นไปตรงนี้มันก็ไม่มีไฟอยู่แล้วเนาะนี่นะ ก็เลยนี่นะว้าย บรรยากาศสวยมากเลยนะคะจีก็เมื่อก่อนนี้ เราขี่รถทุกวันทุกวันมันก็ชินทางนะแต่ตอนนี้เราอยู่อยู่ที่นาแล้วนะคะเราก็เลยแบบว่าเหมือนมันมันอยู่ไกลนะสิเนาะมันก็ไม่ได้ไกลนะ อืมมันก็ไม่ได้ไกลนะ เนี่ยไฟเข้ามาถึงนี่เลยนะคะจีเนาะ ไฟก็มาถึงกับถ้ามีบ้านถึงไหนเขาก็จะจะจะถึงตรงนั้นนะคะจีเนาะก็ถัดไปอีกนิดนึงก็จะมีบ้านคนอีกหลังนึงนะคะจีนี่นะ ชมบรรยากาศนะคะจีว้าวนี่นะ บรรยากาศสวยๆนะคะ ตอนเช้าๆไม่ร้อน ชีวิตคือการเดินทาง ฝั่งนี้เขาก็เกี่ยวข้าวกัน เสร็จสรรพเขาก็ไถเนาะแล้วพอฝนตกปุ๊บเนี่ย เขาก็เลยแบบ เนี่ยที่นาเขาก็จะสวยแบบนี้นะคะจี เนาะ สวยมากเลยนะคะจี ใกล้จะถึงนาแล้วอุ้ย ท้องฟ้าสวยมากเลยนะคะ เอฟ ซี เนาะ ฝากดูคลิปด้วยนะคะ เอฟ ซี เนาะฝากดูคลิป ป้าท้ายบ้านไปซื้อ พาโลที่ตลาดด้วยนะไม่ใช่ตลาดนะร้านค้าป้าท้ายบ้านไปซื้อพะโล้ร้านค้านะ เพื่อเอามาทำพะโล้นะคะ อย่าลืมนะคะชีวิตจะกินอะไรต้องเดินทาง ว้าหมวกหลุด หมวกหลุด หัวร้าน อ่าตอนนี้เราจะบิดรถไฟฟ้าขึ้นเขานะโอ้ ถึงบ้านแล้วนะคะถึงวังปู่ดิ นี่ บรรยากาศดีดีนะคะก่อนจะถึงวังปู่นะตรงนี้มันจะเป็น เนินเขานะคะมันก็จะเหมือนเราจะบิด บิดรถขึ้นเนินเขานะคะสิว้าว ไปไป ไป ไหน ไปไหนไปเมโท ไปไหนไปไหนไปเมโท ไปไหนไปไหนไปจำปา ไปไหนไปไหนไปนาลุงพล ไปไหนไปไหนไปวังปู่ นี่นะคะบิดขึ้นเขา ธรรมชาติเนาะ ถ้าเราไม่ทำร้ายธรรมชาติธรรมชาติก็ไม่ทำร้ายเรานะสิ เย้นี่นะคะนี่มันนี่ก็